ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วเข้าไปรับกัน เอาให้มันรู้เรื่องกันไป สวัสดีชาว PG ทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋ากันด้วยจะได้จัดคลิปให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางกันไป เขาบอกว่าพี่วัวจัดหนักจัดเต็มในช่วงดึกจะจัดจริงหรือเปล่าวันนี้ป๋ามาขอโชว์พี่วัวสักหน่อย วันนี้ป๋าพกทุนมาที่ 5,000 บาทมาดูกันว่าจะจัดไปถึงเท่าไหร่ที่ bet 5 บาทกดเทอร์โบกันไป จัดไป 50 ไม้ไป
666，太秀了！
ก็รับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้พี่ๆไปจัดกันหรือยังเกมวัว
太秀了！
เขาว่าช่วงดึกพี่วัวชอบกระโดดชอบใจชอบจัดจริงหรือเปล่ามา หรืออยากจะให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เราจัดให้
666，太秀了！
อย่าไปไหนเราจะต่อไปที่50ไม้ไปจ้ะ ช่วย
太秀了
พี่บัวบอกว่าเร็วเร็วเร็วฟอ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 
666，太秀了！
ฝากพี่ๆกดอะไรก็แชร์กันเยอะๆนะจ๊ะถ้ามีเกมอะไรที่พี่ๆเล่นกันแล้วแตกดักแตกจริงใจอยู่ช่วงไหนเวลาไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน เดี๋ยวป๋าจะไปลองจัดบ้าง คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะนำไปปรับใช้ในช่วงเวลาช่วงดึกโอ้โห จัดมาในช่วงดึกจัดมา กับรางวัลก้อนโต100 บาท เรามาจัดกันช่วงดึกกันไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มโอ้โห แค่นี้ไม่หยุดอยากจัดต่อ คิดดูคิดดู ที่ใดไม่แตกที่ใดไม่ใจไม่รู้แต่รับรองว่าที่นี่ที่จัดให้พี่ๆแน่นอน ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาโปรโมชั่นต่างๆกิจกรรมต่างๆก็จัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไป หมดไปเท่านั้นป๋าขอขยับ bet ไปที่10 บาทรอดูสัก50ไม้ดูเป็นอย่างไร จะจ่ายไหม ถ้าไม่จ่ายเราก็จะลด bet อะไรใหม่
666
ตอนนี้เรายังไม่เห็นพี่วัวนี่พุ่งกระฉูดเลยนะเนี่ย ยังไม่แปลงกลายเป็นวัวทองสักครั้งเลย
666
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวฟ้าวฟ้าวฟ้าว อย่าลืมนะพี่ๆท่านไหนสนใจจะให้ป๋าโชว์เก็บอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาโอ้โหมีแต่แตกนอกอย่างเดียวแตกนอกนี่ไม่มีทองอะแตกในในทองให้ดู เงินรางวัลก็ตัวที่200กับ50 บาท อยาก
666
เอาแสดงว่าเบ็ด10 บาทยังไม่จัดให้เราถ้างานไม่เป็นไรป๋าขอลดลงมาหน่อยไปจัดไป50ไม้ขอดูอีกหน่อยกันละกัน
太秀了
โดดเลยไหมโดดเลยไหม ถ้ามาโดดช่วงเบ็ด5 บาทนี้นะ
太秀了
แตกนอกแตกนอกแตกนอกมีแต่จ่ายนอกอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่เข้าข้างใน
666太秀了牛气冲天
มาดูดเบ็ด5 บาท โอ้โห อะไรวะ เบ็ด10ไม้โดดมาจับปิด5ให้ป่าโอ้โห จะเบ็ดในไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขอให้แตกนอกเนี่ยไปถอนรับรองว่าแตกในในถอนให้เห็นการเป็น คนไปแล้วจะไปเงินรางวัล super mega 1,000 บาทโอ้โห เบ็ด10ไม้โดดมาโดดเบ็ด5ไม่เป็นไรเรายังจะจัดต่อ
666 太秀了！牛财旺盛，
อือหือ
钻666，
ไม่เป็นไรเราจะไป50ไม้ลองดูสิ
太秀了！牛财旺盛，钻，
รู้งี้เราปรับเบ็ดขึ้นจะดีกว่าโอ้โห
666，太秀了！
โอ้โหสงสัยชอบเบ็ด5 บาทบ้าบอ เอาไป ต่อ
666，太秀了！
โอ้โห เบ็ด5 บาทโดดอยู่ทั้งหมดอยู่3 ครั้ง โอ้โหบ้าบอ อย่าว่าอีกนะอย่าว่านะ เบ็ดหนักไหมโดดชอบเบ็ดเบาๆโดดจาง มา อะไรก็เอาส้มก็เอาวะส้มส้มส้ม ส้มก็เอาส้มก็เอา ไม่เป็นไรทางงานป๋าขอขยับ bet หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าป๋าอยากรู้ว่าจะจัดให้ป๋าไปที่เท่าไหร่ไปที่ bet 30 บาทไปขอดูที่50ไม้เอาไป อยากรู้เหมือนกันโดดเลยไหมโดดเลยไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห พี่วัวชอบช่วงดึกจ้าพี่น้อง พี่วัวชอบช่วงดึกช่วงดึกมาจริงจ้า แตกในไหมแตกในไหม มาแบบนี้มา bet 30จ่ายเงินทอน เอาไป เราก็ยังจะไม่หยุด จ่ายนอกดีนะจ๊ะ
666，太秀了！
มา จะโดดให้ ดิวเลยไหมจะโดดเลยไหมจะโดดเลยไหม จัดมาจัดมาโอ้โหก้อนทองอย่างสวย
666，
อ่ะกินไปกินไป
太秀了！牛财旺盛。
โอเคไม่เป็นไรป๋าขอลดลงมาดูอีกหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าเงินไหลลงไหลลงอย่างเดียวเลย ดู
666，
อย่ามาโดดช่วงเบ็ด5 บาทอีกนะจ๊ะ
太秀了！666，太秀了！
มา โดดอีกไปที่เป็น5 บาท
666，太秀了！
โอ้ ดูพี่น้องดู ไอ้ที่ bet หนักๆนี่ไม่จัดไม่จัดแต่ bet น้อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะ bet น้อย bet มากว่าแต่จัดมาไม่ติดลบป๋าก็พอใจแล้วคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะนำไป จัดพี่ๆก็จัดกันได้เลยนะ จ๊ะในช่วงดึกช่วงเวลา3 ทุ่มนี่คือดึกดึกแหละ เป็นช่วงเวลานอนสำหรับคนแก่ แต่ป๋าแก่แต่ป๋าขอมาปั่นให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางกันก่อนกันละกัน ป๋าจะยังไม่นอน ตอนนี้ป๋ารู้สึกว่าเริ่มจะบวกละ
赞
อย่านะ
666，牛财旺盛，
พี่วัวตูดหนักพี่วัวตูดหนัก
太秀了，牛进百倍，赞666，
เอาให้มันได้อย่างนี้เอาให้มันได้อย่างนี้สิจ๊ะ
太秀了，赞666，太秀了，赞。牛财旺盛。
ไม่เป็นไรถ้าเราจัดขยับไปที่50 บาทเอา50ไม้จัดไปจ้ะ
666，太秀了！
อืม
赞666，太秀了！赞
เอาอย่างไม่จัดเอาโอเค
666，牛进百倍，
ไปเก็บนอกไปเก็บนอกไป
太秀了！赞666，太秀了！赞牛财旺盛，666。
โอเคไปเลยถ้ากันปลาขอขยับใบกันแล้วกันที่เปลี่ยน5 บาทขอไปดูไป50ไม้ไป อย่าว่าอย่าว่า
太秀了！赞666，太秀了！赞。
วายมาสามชามนี่ก็สวย
666，太秀了！赞。666，太秀了！赞。666。
ดูกันยาวๆไปพี่ๆดูกันยาวๆโอ้โห ยังไม่ไปไหนเราควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่ตอนนี้ก็บวกแล้วนะถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาเล่นกันแล้วถ้าบวกแบบนี้พี่ๆสามารถถอนได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าทางเราฝากถอนไม่มีขั้นต่ำถ้าพี่ๆติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้สามารถถอนได้ทันทีนะจ๊ะตอนนี้ป๋าบวกมาที่ 2,600 กับ 95 บาท แต่ <laughs> ใช้คำว่าแต่ป๋าขอดันอีกนิดๆหน่อยๆกันละกันไม่รู้ว่าจะดันไปได้ถึงที่เท่าไหร่ แต่ป๋าขอแนะนำนะถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาสัมผัสแล้ว เข้ามาเล่นแล้วถอนได้ทันทีนะจ๊ะ ร้อยเยอะไปจะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลดลงหน่อยกันละกันขอที่เบ็ด70ขอดูอีกสัก50ไม้ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาเล่นแล้วพี่ๆสามารถถอนได้เลยนะจ๊ะถ้าเมื่อไหร่พี่ๆบวกพี่ๆสามารถถอนได้ทันที อันนี้ไม่แนะนำนะจ๊ะไม่แนะนำแต่ป๋าขอดันอีกนิดดันอีกนิดอยากรู้ว่าจะจบไปที่เท่าไหร่หรือจะหมดกันไปเลย คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆคือจัดไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วเข้าไปรับกัน เอาให้มันรู้เรื่องกันไป เอาอีกไหมเอาอีกไหมโอ้โหพี่วัวกดดัน ไม่โดนให้ป๋าสักทีพี่วัวกดดัน ขอจัดหนักเลยจัดหนักเลย ป๋าเกือบจะหยุดซะแล้วเมื่อกี้นี้ป๋าเกือบหยุดซะแล้ว ยังคิดสองจิตสองใจจะหยุดหรือไม่หยุดหรือจะไปต่อ ตาเลยขอดันต่อเพื่อให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางกันไป มาดูจัดไหม อะไรวะ
666
ไม่เป็นไร ในเมื่อยังไม่ครบสัก50ไม้เราก็ยังจะดันต่อ เอาให้มันรู้เรื่องกับเบื้องร้าวยันแตกกันไป
太秀了！赞！666。
พี่วัวแผงฤทธิ์จ้ะพี่วัวแผงฤทธิ์พี่วัวแผงฤทธิ์ มา เอาชุดสุดท้ายเอาหนักๆจ้ะพี่วัวหนัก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 โอ้ โหถ้าเต็มหน้านี่ไม่อยากจะพูดถึงนะจ๊ะถ้าเต็มหน้านะจ๊ะ ที่ไหนไม่แตกป่าไม่รู้แต่รับรองว่าที่ที่แตกให้พี่ๆได้เห็นกันจะ ไม่ว่าจะเป็นแตกนอกแตกในแตกนอกเนี่ยไม่มีท้องถ้าแตกในนี่ท้องแน่นอนจ้าโอ้โห รางวัล super mega ที่ 6,300 บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆคือจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆกดแชร์กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดอย่าลืมนะจ๊ะติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุด